นี่น้ำเงินเธอมีบูมใช่ไหมฉันก็มีบูมน้ำเงินนำปรึกษากันวางกลยุทธ์ไม่จบนะครับ ยังวาง strategy กันเธอเหมือนเขาจะออกรบเลยอะเธอดูสิเหมือนเขาพร้อมจะคลานต่ำเพื่อหลบลูกกระสุนแล้วก็อะไรต่างๆเธอเขาจริงจังมาก
เขาจริงจังมาก เขาชี้มาทางหนูด้วย
พี่พี ยังไงเขายังไง
มันเกิดอะไรขึ้นคะสีน้ำเงิน
<laughs> เอาล่ะ เกมนี้นะครับอย่างที่ออกบอกไป ใครชนะจะได้5คะแนนทันทีแล้วก็จะกลายเป็นผู้ชนะในวันนี้ไปโดยปริยายนะครับ
ครับ
ชูดแล้วออกแบบมาเพื่อผ้าขาวเราจะต้องชูดคืออะไรก็คือการเลือกนั่นเองนะครับกิจกรรมคือ ผู้เข้าแข่งขัน แต่ละสี จะต้องโยนเสื้อที่มีโลโก้โอโมพลัสเท่านั้น เสื้ออยู่ไหน อยู่ในตะกร้าเห็นไหมครับอยู่ในตะกร้าต้องโยนไปไหน เราก็ต้องโยนลงเครื่องซักผ้า แต่เครื่องซักผ้ามันอยู่หลายเครื่องเชียวต้องโยนเครื่องไหนล่ะขอเครื่องที่มีผลิตภัณฑ์โอโมพลัสไว้แปะอยู่
อ่า
เครื่องที่มีแค่โลโก้เราไม่เอาเพราะเราต้องการพลัง5เท่าในการทำให้ผ้าของเราขาว พร้อมไหมจ๊ะ ทำไมเสียงสีแดงอ่อยอย่างนั้นนะลูกสีแดงพร้อมไหม น้ำเงินพร้อมไหม เลิศมา standby เลยจ้ะ สีน้ำเงินถ้าเสียงมันไม่พอเอาท่าสู้ก็ได้นะลองซิลองซิลองเอาท่าสู้ซิสีน้ำเงินลองซิ
ท่าก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
ตอนนี้ท่าก็ไม่ไหวแล้ว
หมดแล้ว
บูนบูนเอเนจีไม่อ่อมไม่อ่อมค่ะไปค่ะ เลิก โอเค2 นาทีเท่านั้นนะครับไม่มีเสียงนกหวีดพีพีให้กวนใจแล้วคุณจะต้องชูดจากตรงนั้น คุณจะปั้นเป็นลูกบอลจะปั้นเป็นนกกระเรียนจะปั้นเป็นสามเหลี่ยมหรืออะไรแล้วแต่คุณหยุดหยุด หยุด หยุด stop ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ ฉันเห็นนะยายสีแดง ในขณะที่ฉันพูดเธอควานหาว่าตัวไหนมีโลโก้ฉันเห็นนะ มีจริ
เขาเช็คว่ามีจริงหรือเปล่า
งๆมันจะไม่มีได้ยังไงเราต้องเชื่อมั่นใน กลไกของเราสิ ไปจ้ะ โยนจากตรงนี้ชูดจากตรงนี้นะครับ ว้าย ว้าย
เผาให้เป็นยังไงล่ะ
สีน้ำเงินอย่าออกไปนอกกลวยนะครับอย่าออกนอกกลวยนะครับ ม้วนให้ดีม้วนให้ดีม้วนยังไงถึงมีน้ำหนักลองดู เอาเฉพาะเครื่องที่มีผลิตภัณฑ์โอโมพลัสไว้นะครับ คุณคะม้วนให้ดีค่ะม้วนให้ดีค่ะ หลายคนปาแบบโมโหหัวนะคะ เลิศค่ะ และตอนนี้เหลือเวลาอีก ประมาณ30 วิสุดท้ายนะครับ30 วิสุดท้าย ไม่น่าเชื่อนะครับตอนนี้สีน้ำเงินเฮสีแดงเฮผลัดกันเลยนะครับรบกวนตามเติมเสื้อให้เราด้วยนะครับเติมเสื้อให้ด้วยนะครับเติมเสื้อให้ด้วย หมดเวลา คุณ พีพี มันเหมือนจะไม่ยากนะ
มันยาก
แต่มันยากนะ
มันมีลมด้วยไง
มันมีไม่หวั่น
ใช่ครับ
อันนี้คือ ไม่หวั่นค่ะ น้ำเงิน มั่นใจไหมว่าจะชนะ Are you sure? Sure ไหมหรือว่ายังไม่ sure
ยังไม่ชัวร์
ยังไม่ sure หรอ
ไม่ชัวร์
ยังไม่ sure นะยังไม่ sure เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับทีมงานครับ เราจะนับไปพร้อมๆกันเลยขอ standby ตรงเครื่องซักผ้า ทั้งสองเครื่องที่มีผลิตภัณฑ์นะครับ เราจะนับไปพร้อมกันเลยนะครับ และตัวแรกมาจาก 1เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สีน้ำเงินพร้อมนะจ๊ะ สีน้ำเงินคุณช้าอยู่นะโอเคจ้ะ2
สองครับ
และ 3และ
สี่
4 และ 5มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ มีอีกไหม มีอีกไหมตอนนี้5เท่ากันอยู่นะครับและ น้ำเงินมี6ไหมน้ำเงินมีน้ำเงิน
ไม่มีโลโก้
ไม่มีโลโก้นะครับ และแดงมีอีกไหมแดงมีอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับน้ำเงินมีไหมครับน้ำเงินไม่มีแล้วทั้งสองเครื่องเลยนะครับ
เสมอเหรอ
และตอนนี้คะแนนคือ น้ำเงินหยิบมาเรื่อยๆนะครับ น้ำเงินยังทำให้เราตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับ ถ้าน้ำเงินหยิบขึ้นมามีโลโก้น้ำเงินชนะเลยนะครับ มีไหมครับ และตอนนี้แดงหยิบขึ้นมามีโลโก้เพิ่มเป็น6นะครับน้ำเงินหยิบมาเป็นโลโก้6เท่ากันมีอีกไหมครับ มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
6 ต่อ 6คะแนนครับ
เย้
สักครู่ ขอ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะทำการ ชูตกันแบบ1 ต่อ 1นะครับ พร้อมกันเลยทีละคู่ทีละคน ใครที่คิดว่าตัวเองแม่น กะจังหวะน้ำหนักดี เชิญมาคนแรกครับ พีพีมีอะไรอยากจะอวยพรทั้งสองทีมไหมครับ
ก็ ห้ามเสมอกันอีกรอบนี้ ไม่งั้นเกมเราจะตัดสินไม่ได้
เสมออีกเราก็ชูตอีก
ใช่แล้วก็ชูดิไปเรื่อยๆเราเล่นอยู่ที่นี่ได้จนถึงประมาณตี 5
แล้วเราก็ไม่ต้องกลับบ้าน เสร็จเกมอีกทีคือปีหน้าเลย พร้อมไหมครับ
ครับ
สีแดงส่งตัวแทนมาคนแรกนะครับ หยิบเสื้อโอโม่ไว้ในมือครับ คุณจะทำอะไรของคุณก็ได้แล้วแต่คุณจะม้วนจะยังไงก็ได้แล้วแต่คุณครับ ออกนับ1 ถึง 3ต้องชูดนะครับ พร้อมนะครับ หลังเสียงนกหวีดของพีพี ชูดได้เลยนะครับ สีแดงพยายามตะโกนบอกขยับขึ้นขยับขึ้น ไม่ลงทั้งคู่นะครับ หัวใจจะวายแล้วนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ลงแล้ว ไม่ได้
เราทีละคู่ทีละคู่จ้า รอสัญญาณจ้า แหมคุณแม่ เมื่อกี้ออกพูดแล้วนะบอกไปทีละคู่ทีละคู่นะ พร้อมนะครับ สีแดงเริ่มสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิแล้วนะครับไปครับโยนครับ สีแดง โอ้ my god คุณแม่พลาดไปนิดเดียวคือเฉียดฝาบนแล้วเลื่อนลงไปด้านหลังเท่านั้นเองนะครับ คุณชักธงขึ้นมาบอกเลยแล้วพูด tagline หน่อย
ขอแบบปังๆขอแบบปังๆ
ชูดแล้วออกแบบมาเพื่อผ้าขาว
ขอเสียงกรี๊ดด้วยกับสีแดง บอกเลยนะครับทีมที่ชนะเลิศวันนี้เนี่ยจะได้รับธง OMO Lympics ชิงแชมป์ผ้าขาวจ้าแบบตัวพี่ธงสุดปังแห่งปีแบบนี้ ที่เราทุกคนเนี่ยสามารถทำ mission กันได้นั่นเองนะครับ